มันมันมี YouTube สอนอยู่ YouTube สอนอยู่
เออเออ แต่ว่าให้ส่งแต่ตัวนั้นมาให้ไม่ให้ฉันนะว่าเออมันเป็นลิงก์ตัวนี้นะเข้าไปตัวนี้สมัครอะไร
เว็บเว็บไซต์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะก็วันนี้ก็ได้รับความรู้มากเลยนะคะในเรื่องของระบบ เอ ไอ กับการพัฒนางานกับการสร้างงานทางวิชาการของเราไม่ว่าแต่จะเป็นการสร้างงานด้วยอ่าการอ่าสื่อการนำเสนอ PowerPoint นะคะเพื่อไป Presentation นะคะในเรื่องของ ผลงานทางวิชาการบทความงานวิจัยหรือการที่เราจะไปบรรยายในหัวข้อต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้ใน อ่าการดำเนินชีวิตแล้วก็นำมาใช้ในการทำงานของเราได้อย่างสวยงามถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วก็อ่าประหยัดเวลานะคะประหยัดเวลาในการทำงานของเราซึ่งเราสามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะคะอย่างเช่นเหมือนที่บอกว่า เวลาเราสร้าง PowerPoint ขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็เพียงแค่เดินไปชงกาแฟกลับมาปุ๊บอ่า PowerPoint ที่เราสร้างขึ้นมานะก็เสร็จแล้วนะคะเพียงแค่ให้เรามาเปิดดูความแม่นยำว่าอ่าขอบเขต scope topic แล้วก็เนื้อหาความสำคัญต่างๆนะที่เราต้องการจะนำเสนอน่ะเป็นไปตามที่เรากำหนดหรือไม่อย่างไรนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยน topic เปลี่ยนหัวข้อแล้วก็เปลี่ยนในรูปแบบต่างๆได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือความสามารถของ เอ ไอ ในทศวรรษนี้แล้วก็ เอ ไอ สามารถมาใช้ในการปฏิบัติงานในการทำงานแล้วก็ในการสร้างสรรค์งานได้อย่างไร้ขีดจำกัดจริงๆนะคะซึ่งเราเราเราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์เนาะค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับการทำงานกับเราในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการนะคะในฐานะที่เราเป็นอาจารย์หรือในฐานะที่เราเป็นวิทยากรที่เราจำเป็นจะต้องใช้ สื่อในการ Presentation ในการที่เราจะต้องใช้สื่อในการนำเสนอในการบรรยายหรือในการสื่อความหมายอะไรบางอย่างในสิ่งเหล่านี้นะคะท่านผู้ชมดังนั้นก็วันนี้ก็ตั้งแต่มาอบรมตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ Amazing มากแล้วก็ถือว่าเรารู้สึกว่าเรา อ่ายังไงอะเราไม่เสียเวลาเลยกับการที่เราได้มาอบรมครั้งนี้นะคะได้รับผลประโยชน์ได้รับการตอบรับแล้วก็ได้รับอ่าการต้อนรับอย่างเป็นกันเองแล้วก็ดีเยี่ยมแล้วก็ตลอดจนถึงมาเนี้ยได้รับอ่าประโยชน์จากความรู้ที่ได้รับจากเอ่อ อ่าปัญญาประดิษฐ์หรือเรียกว่า เอ ไอ ที่ได้นำมาใช้กับการทำงานของเราได้นะคะกราบขอบคุณครับสวัสดีค่ะ